ที่ตัวลูก
เออเดี๋ยวก็ได้มาอีก
เป็นตาหรือเปล่า ฮาดีสิเอาขีดทางมันจะจะใช่เลย ลาย โอเค บ๊ายบายฮาดีสิ ใส่สุนัขบ่นี่
บ่ได้ใส่หมอว่ามันยานมันอันนี้ก็เลยบ่ให้ใส่ มันสิอ่ำว่าซั่น
เดี๋ยวมารับเด้อ
จ้าได้ลูก
เดี๋ยวดูเด้อ
เดี๋ยวพี่จ๋าหายค่อยให้พ่อมารับนะลูกเนาะ
อืม กินไหมคะ คิวขึ้น สวัสดีครับ ไป บ๊ายบาย
ได้พ่อ
อุชุอิชิ อืม
บอกพ่ออะไรบอกพ่อเดินทางปลอดภัยค่ะบอกพ่อก่อนบอกพ่อก่อน
เดินบอกให้ค่ะลูก สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยอิชิ อืม
บอกพ่อด้วย
เฮ้ยหน้าแดง เดี๋ยวก็มาส่งแล้วนี่มาส่งน้องเกียวแล้วพ่อก็มาหาหนูด้วยไง แป๊บเดียวสองสามวันสี่ห้าวัน นิดเดียว ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่จ๋าก็วิดีโอคอลหาก็ได้นะลูกเนาะ
วิดีโอคอลหา ดีไหม กินยาให้มันครบแล้วก็หาย หนึ่งสองสามสี่ห้า วันก็หายแล้ว เดี๋ยวป้าพาบ้านรูปนะ อยู่ด่าก็มีบอกตรง
อยากก็มี อีปีก็มี
อุ้ย
อีปีก็มี
อยู่ตุ๊ดตุ๊ดก็มีแล้วนี่
แต่ว่าใส่กางเกงได้ไหม
ดูนะ อยู่ตุ๊ดตุ๊ดก็มีนะ ตุ๊ดก็มี เว้ยขนแขนเยอะจังเลย
เดี๋ยวมาส่งน้องเกียวเดี๋ยวพ่อมาหาใหม่ลูก เนียงข้องวานพ่อสิมารับวันเกิดก็ถามว่าป้าพ่อจะมารับวันเกิดวันไหนป้า
เอามือเดียวมือที่ว่าปกติทำไมยังบอกเรื่องเค้กอยู่เลย
เออ นั่นล่ะ
ที่ไปซื้อเค้กให้พ่อหน่อยเป็นยังไงอยู่เนี่ย
อยากไป จะไปวันเกิดพ่อเวลา
ถึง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  เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอให้กลับบ้านแล้ว กลับไปรอพ่ออยู่ที่บ้านนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พอดีโทรหาน้องเกียวเลยพรุ่งนี้แหละลูกๆเนาะ
อืม
กลับบ้านโทรหาน้องเกียวเลย
น่าเห็นไหม
น้องเกียวจะร้องหานาริตาไหมเนาะ
นายตะนายตะก็เตรียมขนม นายตะก็เตรียมขนมมาให้น้องเกียวเลย
นาริตา
เวลาน้องเกียวมาน้องเกียวก็จะได้กินขนมกับพี่ลิตะเลยโอเคไหมคะ ผมใครผมใครสวยนี่ ผมใครสวยนี่ ไป
มาหาป้าลูกมา
ไปนะ พูดกันพูดกัน
บอกพ่อเดินทางปลอดภัยด้วยลูกเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะโกกิด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโกกิก่อนสวัสดีค่ะ
นาริตาบ๊ายบาย
คิงโฮมอีกเลย
เนี่ย
บายอย่ามาสีโท
อืมคิงโฮมอีกแล้ว
บ๊ายบายนะนาริตาบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีเอฟซี
Give me five, give me five, give me five,
มีไฟก่อน ลูก
give me five.
ไปหายป่วยแล้วไปเล่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมารับลิตาให้เปิดเดี๋ยวพ่อมารับไปเล่น
จะหายป่วยแล้วไปเล่นด้วยกันนะ
ไป
บ๊ายบาย
บาย
แต่ยี่โตนเนาะ
ไปไปไปเดี๋ยวป้าพาเดินไปส่งพ่อไป
อืม ไปไปเราไปด้วยกันไป
ไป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 
ที่ตัวลูก
เออเดี๋ยวก็ได้มาอีก
ไปค่ะกลับบ้านค่ะ
ผมสิให้นำยังไง
สงสารบอกว่า ร่างตั้งใจไปแล้วไง
ก็อยากไปวันเกิด
เสียหายอะไร
อืม หาย หายป่วยไปทางภาพไปเที่ยวไป ไม่อยากจะไปเที่ยว
เสียหายค่ะ
อืม